ผมขอสวัสดี FC ของผมทั้ง 14,600 กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับสำหรับช่วงเวลาสำคัญวันนี้เป็นวันศุกร์ผมเรียน FC แล้วว่าเป็นวันพิเศษมากๆเพราะพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วที่ FC ผมจะได้ชมพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลที่มีคุณค่า และมีมูลค่ามากๆที่ผมจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ นี่คือเหรียญล็อกเก็ตนะครับรูปถ่ายหลวงปู่บุญถมธัมมธีโรนะครับหรือพระครูปทุมสรารักษ์ วัดปทุมวนารามนะครับตำบลหนองบัวรายอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งปัจจุบันนี้วัดปทุมวนารามนั้นขึ้นอำเภอบัวรายนะครับ ซึ่งแยกออกจากอำเภอบัวใหญ่ และท่านเองเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอบัวใหญ่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญล็อกเก็ตรุ่นครบรอบ 100 ปี ปี 2557 นะครับ อยู่ในกล่องเดิมๆผมเปิดให้ชมด้านในเพื่อชมบารมีขององค์หลวงปู่นะครับ ด้านในมีเหรียญล็อกเก็ตสวยมากๆนะครับด้านหน้านั้นนะครับมันนะครับ มีเงาตามที่ FC เห็นแต่แล้วก็ความพระครูปทุมสรารักษ์วัดปทุมวนารามนะครับ ซึ่งเป็นล็อกเก็ตรูปถ่ายครึ่งองค์องค์หลวงพ่อรูปถ่ายจริง ๆ เลยนะครับพลิกไปชมด้านหลังนะครับ มีมวลสารนะครับ อุดอยู่ด้วยด้านหลังเหมือนจะมีตะกรุดอยู่นะครับ แต่ตะกรุดดอกนี้นะครับได้ชำรุดหลุดออกไปนะครับ แต่ยังมีความเข้มขลังด้วยบารมีองค์หลวงพ่อเพราะผมดูจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าคงสมบูรณ์เข้มขลังสรุปเหรียญนี้ ล็อกเก็ตนี้สมบูรณ์คมชัดและเข้มขลังมากๆนะครับ ผมขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์กดวิวและ Text Review ทุกคลิปวิดีโอ รายการพระเครื่องขององค์หลวงพ่อนะครับ พระครูปทุมสรารักษ์ส่วนใหญ่นั้นจะมีเหรียญนะครับ FC สามารถที่จะ ชมได้นะครับ ในฐานข้อมูล Google Search นะครับหรือว่าในระบบออนไลน์ต่างๆนะครับ ผมขอ FC ของผมที่ส่งสิ่งดีๆมา ไม่ว่า FC จะกดแชร์กดวิวและ Text Review นะครับรวมทั้งนะครับขยายงานพระเครื่องไปให้กับ FC ท่านอื่นได้รับชมรับฟังร่วมกัน และ FC ที่ชอบบูชาพระเครื่องขอ FC ทุกท่านนั้นจงมีความสุขสำเร็จสมหวัง คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอ FC ผม สมปรารถนาทุกท่านนะครับ มีความสุขมากนะครับ สวัสดีครับ